เนื้อเจม
โอ้ย
เป็นเพื่อนดีกว่าแม่เลยวะ
อ่า
เจมน่าได้คิดปนานนะถึงปีมแกว่าไป
โอ้ตอนนี้ครับเดินครับไม่รถกลับ
อาจารย์เดี๋ยวมันปะ วันนี้มันไม่มีรถไฟกัน มึงก็ถ้าติดตรงตอนมั้งไม่ใช่
เนี่ยติดตัวกัน
โอ้โหจริงๆเลยตัวใส่แว่น
โอ้ย
มึงถ้าไปมึงที่รู้
ไม่ได้
มาเทื่อนี่มันใต้มึงกัน
ฮะ
เทื่อนี่ก่อน ทำไมใต้ เดี๋ยวกูรับล้างกู
มาเดินกลางป่า
ตลอดครับตลอดโอ้ย โอ้ ครับไปแล้วครับ แหละ
หกโมงเอาละฮะ
ลูกพี่ใหญ่ครับ
สีครับ กอดลม กอดลมแล้วก็ยืนให้ลมกอด กอดต้นไม้กอดภูเขา กอดลมแล้วก็ยืนให้ลมกอด ตุ้มยอด
ไปกินน้ำตกกันว่านี่แต่เดี๋ยว
พวกเราชาวอีโมครับ
ไปเข้าในวงกว้างเลยนะตอน
เป็นตากล้องข้างหน้า
เพื่อความดี
มุมล่าง
เปลี่ยนมาเองนะ
มุมล่างอะไรใช่ไหม
โอ้โหเจ้าแต่
อะไรย้อนอะไรนี่
เดี๋ยวเขาลุยก่อน กูได้ไปแล้วอย่าไปนายจับแล้วกูบอกไป ตัวละเกียงตัวนี้
ได้นานนะนะ มันไม่แน่ใจมันได้กี่กี่นาที
ก็ผมได้ตั้งสามชั่วโมงเนอะ
ก็ผมได้ต้อง
กูได้ได้ที่บ้านอ่ะสิ เออที่มาวิ
ใช่เกลือแม่โกงอยู่นี่ เกลือแม่โกงอยู่บ้านขึ้น
โอ้โห ใต้ไม่นวดทุกคน เนาะ โอ้ยเต็มจอเลย
ตุ้มรับไปได้ดิตุ้ม
ต้อง คนไหนต้อง
ล็อกเก็ตครับล็อกเก็ตล็อกเก็ต
ไม่ใช่กูเดือด
ได้มีคนกำลังมายืนดูได้ได้ยังเนาะ
กินยา
<laughs>
ยอดพุทธยอดพุทธ
แม่มึงเนี่ยปล่อยเลย
เดินไปในระยะทางสิบกิโลเมตรครับ
ต่อต่อ
เดินกำลังจะกลับไปพระแสงครับ แต่ตอนนี้อยู่ในชะอวดครับ
ตอนนี้กำลังเดินยุ่งยากยุ่งยากเลย
ครับกำลังจะเดินไปเอารถครับ
ตอนนี้รถ
คุณไม้รถจบ
แต่ตอนนี้ไม่รู้รถว่างไหมครับหรือว่าเขาจะคิดค่าโดยสาร
เดินดูเดินได้เลย พูดง่ายผมผม
เดินมาระยะทางสามสิบห้ากิโลเลย
เอ้ยอยากทราบว่าติดติดกล้องกูหน่อยครับ
ดูกินกินได้ได้ตรวจสัก
ติดว่า
ต้องเอ็กซ์เรย์
<laughs>
นี่ไหม
แต่สู้ก็พี่เจมไม่ได้พี่เจมยังเป็นสิบสิบ
นี่ไหม ร้อย
ก็มาจากพี่เจมไป
เดินไปคิดว่า
พี่เจมที่คิดอยู่
ยี่สิบกว่า
ยังมันไม่จำได้เลยใช่ไหม
มันจะกว่าอย่างเงี้ยกว่า กว่า
จ้าเลยแล้ว
ยืนไป
ก็ไอ้ที่เบิ้ลละ
ครับกำลังเดินใกล้ถึงนะครับผ่านไปเมื่อ
ที่หลัง
สาม
กี้เจ็ดกิโลเมตรครับ
หมื่นล้านเลย
ถนนลูกรังแล้วก็ถนนดำด้วยครับ
กระต่าย
กบสามหมื่นล้านจ้าทำไรล่ะ
แม่
รับไหม กับดูนะไม่ได้
ใช่
ไม่ได้ไป
เรา
อ๋อค่อยเตรียมไอ้ สาม
สามหมื่นล้านนี่ในหนังสือไหมเนี่ย
เออ สามหมื่นล้านได้หนึ่ง ถ้าสมมติมึงมึงที่นะมาไปที่นะทำนึงไง
เยอะเลย
ช่วงที่ไปช่วงคุณไปยี่ หายไม่ไม่ถึงพันทีนะ ทุ่มสามหมื่นล้านโอ้
เดี๋ยวมันท่านซื้อก่อนหน่อย
เย็ดกันแม่งทั้งชาติ เล่นดูไม่รับเลย
เพื่อเขาไว้จะได้สามหมื่นล้านตี
ไม่ดูไม่รับเลย
คนหนึ่ง
เดี๋ยวมาจ้ะเดี๋ยวมึงยึดเลยก็ได้ได้
ว่าทำเนื้อตาติดเชื้อนะ
นะโอ้ไม่ตามหมดละ เดี๋ยวไหม
จะจากวาวไม่เพื่อ
เลยนะเกี่ยวสิ
บ้างเวท
อ๋อ
ให้อาตูจิโอ
อะปอดทุบทุบอะปอดทุบทุบ
อ๋อ
ดีเลย
ย้อนที่ที่ลานลานได้ไหม
ไม่ถึงดีสองร้อยเลย
เพื่อนผู้ชายเพื่อนผู้ชายจักที่แล่อยู่แล้วเนาะแต่นะ
มองไม่ต้อง
ผู้ชาย
ไม่ด้วยเราเบื่อไหมตัว
อยู่แล้ว อันนี้
ไม่
เออ
แน่แรงแต่มันเพื่อ
ฮะ
ลงมาที่ตรง
คือเลยไอ้พูดเต็มไปฝืนรับปืนตู้หมดคืนด้วยพูดไปละ
ยก
เลิกไปรู้ เฮ้ยพูดนี่ ฮะ เลย
มาไอ้ยอดที่ฝากผู้ใต้เองมา
ไม่ต้อง
มาเร็ว
กูไม่ทื่อแต่ว่า
พูดยอด
กูซื้อแล้วคนนึงซื้อมั้ง
เฮ้ย
มันเอาพัดกันมา
ยอด พวกกากครับอย่าไปดูพวกกาก นี่สุดหล่อเลย
เฮ้ย
ไอเทปจะไม่กาก
เฮ้ยเตะครับ
คนขารุ่นครับ
ครับเพื่อนทิ้งครับเมื่อกี้
อ๋อ
อ๋อไม่ถ่ายเอาครับ
เนี่ยครับ
ฮะ แมว
ปักกองก่อนดิ
อู้
ไอ้รู้ดิปักกองก่อนดิยศ
เดี๋ยวเก๋ถึงร้านค้า อ๋อครับจะแวะพักข้างทางครับถึงร้านค้าแล้วครับเมื่อตะกี้แวะพักข้างทางก่อนนะครับ ร้านนี้เดินทางมาระยะทางแปดกิโลเมตร ครับ จบ action action จบตากล้องแล้วครับ ยังได้อยู่เลย เฮ้ยเขาเรียกมันรถ
ที่มาเนี่ย นี่ถ้าคนนี่ถ้าแบบมาแต่ขวดที่บอยขวดเป็นกระจกแล้วมันจะทำเกี้ยวมา
วิธีการดูดนมครับ คนเมื่อกี้ดูดนมเพื่อมี
บ้านเอาตอนนี้ผมเลย
ให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงหน้าตาผ่องใส
ไม่ไม่เอาไป อือหน้าตาผมใส่เก่งเองใช่ไหม
เฮ้ยยืน ยืนเล่นแต่ต้น
เอาไอ้สัตว์หมดแล้ว เออเดี๋ยว
ครับเมื่อตะกี้ครับเมื่อตะกี้เดินออกจากที่พักครับ
ไอ้พวกมึงของเราไปยอมมากเลย
กำลังเดินเข้าสู่ระยะทางเก้ากิโลเมตรครับ กำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ครับ
จะตายแล้วครับ
เพื่อโอ้เพื่อนผมขยันมากเลยครับ
ผมจะตายแล้วครับ
ขยันมากเลยครับ ถือของครับ หนักประมาณห้าโลครับ
เกลียดเกลียดเธอแล้วกันเกลียดกับเธอแล้วกัน
ไม่ใช่หนักอะไรครับ หนักถุงยางครับ อยู่ในกระเป๋าทั้งนั้นครับ แล้วก็เงินด้วยเงินสิบล้านบาทครับ อยู่ในกระเป๋า
ได้เบาจังกันแล้ว
นี่ครับ ของกลางแต่ปล้นมาเมื่อตะกี้ครับ
เหยียดเบรกครับเรียบร้อย
อย่าบอกใครครับ
ยอดแนวกว่าเพื่อนครับ
เนี่ยมาเปิดได้บ้างจะพอแล้ว ให้เม็ดไปเลยยศยี่จมูก
บ้าไปมึง ช่องจมูกมึงเยอะนี่ช่องจมูกเลย
แต่เดี๋ยวมันหนังมันได้หมด
มาปะ
อย่าตายข้างหลังนะครับ
อ๋อตุ้มได้แล้วแหละ